พี่จะไปแล้วเนาะ
เนี่ยยังไม่จบนะ เห็นอย่างนี้นะครับ ยัง ต้องเมื่อกี้เช็ดเอี่ยมก่อน พอเช็ดเอี่ยมแล้วมันต้องเก็บคราบกาวด้วยนะ ผมแนะนำด้วยเลยนะครับ น้ำยาล้างเล็บนะครับ แต่ห้ามโดนวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนะ ถ้าเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติก มันเหมือนพวกน้ำมันสน พวกทินเนอร์ครับ
ด่างเลยครับพี่
มันจะมีความเป็นด่างในการ เอาของสิ่งสกปรกพวกนี้ออกมานะครับ แนะนำด้วยความระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ขั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะหาว่าเกิดขึ้นแล้ว โอ้โห ไม่บอกไม่แนะนำกันนะครับ แล้วก็ตัวฟอกกี้นะครับ แนะนำห้ามผสม แชมพูบางตัวได้นะครับ สไลด์ห้าม ครีมอาบน้ำห้ามนะครับ แนะนำเป็นครีมอาบน้ำเด็กนะครับ เพราะว่า ความเป็นกรดเป็นด่างของเขาจะ มีไม่มากนะครับ เหมาะสมกับการทำงานประเภทนี้นะครับ ไม่งั้นคุณใส่สไลด์ใส่ มีความเป็นกรดเป็นด่างมากเนี่ย จะทำให้ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นงานของคุณเนี่ย สกปรกและทำให้มีปัญหา feedback กลับมาได้ครับ ครับแนะนำทำความสะอาดให้เอี่ยมเลยนะครับ เอาฟอกกี้ฉีดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ คุณต้องงานคุณต้องเอี่ยม งานคุณต้องสะอาดจริงนะครับ อ่ะตอนนี้แผ่นกาวกระดาษกาวแปะ พอแปะเสร็จเดี๋ยวเราจะตอนนี้จะมาดับแบบ แล้วก็ตัดฟิล์ม แปะลง เป่าฟิล์มให้ได้รูปโค้งเว้า ของขนาดกระจก เพื่อในการแกะฟิล์มไปติดตั้งด้านในได้ง่ายนะครับนะตอนนี้วัดละ ข้ามขั้นตอนไม่ได้นะครับทำขั้นตอนตามนี้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองทำเอง อันนี้วัดนี่ให้อยู่ในเล้งดำ
ก็ นี่ครับ ขอบคุณ
ติดบนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ล่าง
ครับล่างก็เป็นฟิล์ม
โอเค คือฟิล์มจะอยู่ในโซนดำใช่ปะแล้วมันจะเหลือนิดหน่อยก็คือ
ก็ให้พ้นจากขอบมาประมาณ5 มิลนะครับ
อ๋อพ้นจากขอบประมาณ5 มิล
ครับคราวนี้เวลาเราตัดเราก็ต้องเผื่อเพราะว่าเราต้องเป่าแบบนะครับพี่
อ๋อ
เป่าแล้วก็ต้องมาตัดอีกเผื่อไหม้เผื่ออะไรครับ
อันนี้ท่านผู้ชมก็วัดเผื่อไว้นิดนึงนะครับ อันนี้ช่างคือฝีมือดีเขาจะไม่ต้องเผื่อเยอะ แต่ถ้าเรามือใหม่ก็ต้องบอกตรงว่าอาจจะต้องเผื่อเยอะหน่อย เพราะบางทีมันดับมันเข้าไปแล้วมันหดมันอะไร เราไม่รู้ feel มัน นะ แล้วฟิล์มแต่ละยี่ห้อ feel มันต่างกันนะครับ ความการเป่าการหดการยืดขยายตัวเนี่ยมันต่างกันนะครับ เพราะฟิล์มตัวนี้มันมีหลายเกรดผมต้องบอกอย่างนี้ มีจีนมีถูก แพงกว่า1เท่าตัว แพงกว่า2เท่าตัว ราคามันห่างกันนี่แทบตกใจนะครับ แต่ด้วยความห่างเนี่ยมันมี feeling มี feel ของอารมณ์ฟิล์มมันต่างกันเหมือนกันนะครับ เวลาเรามองบางทีภาพมันเคลียร์ว่ะนะครับ แล้วก็เรื่องของ ฟิล์มถูกฟิล์มแพงเนี่ย ฟิล์มแพงภาพเคลียร์ฟิล์มถูกอาจจะไม่ได้เคลียร์มาก แต่ก็ด้วยความเคยชินของกลุ่มคนผู้ใช้เนี่ย มันก็เคยว่ามันก็ประมาณนี้มันก็เห็นชัดดีนะครับ แต่พอคุณเคยใช้ฟิล์มแพงๆแล้วมาใช้ฟิล์มถูกเนี่ย มันจะเห็นได้ถึงความแตกต่าง ตอนนี้เดี๋ยวตัดฟิล์มมาเป่านะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูขั้นตอนกันถัดไปครับ